บ่ได้ถ่าย เพราะว่าแพทย์หมอบ่ให้ถ่าย สบายดีทุกคน มื้อนี้นั่นเฮ็ดความอยู่ความกิน เตรียมสิออกไปโรงหมอ ไปเฝ้าอั่นลุง ไปเฝ้าลุงสิง อันนี้ต้มข้าวเปียกข้าว ยังบ่ได้ใส่หยัง ยังบ่ทันสุก ตอนนี้อันนั้นหกโมงแล้วเนาะ หกโมงครึ่ง อันนี้ต้มหมากเมือก ลวกหมากเมือก หมากอันกระเจี๊ยบหั้นนะ ถั่วเมือกเจ้าเอิ้น เดี๋ยวสิเอาไปเก็บผักก่อน เก็บหมากถั่วพูกับอันผักกาด หมากถั่วพูก็หน้าบ้านเลยนี่ เก็บแนวละน้อย พอแบบอัน เอ้า แดง โอ้ย เก็บแนวละน้อย อุ้ยหมากแดง แต่เช้าเลยนะ เก็บผัก เก็บผักอันหยังเกาะ ผักกาด ผักกาดซอม ผักกาดซอมสีม่วง โอ้ยแดง หมาก็พอหมา นี่แหละ อยู่หน้าบ้านนี่แหละ หมาก็กวน ช่วงนี้บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปตัดคลิป ถ่ายแล้วก็ตัดเลย มีหมากถั่วพู แล้วก็อันผักหอม ผักกาดซอม ผักกาดซอมสีม่วงตัวนี้ เอาลวกก่อน เอาตัวนี้ลวกก่อน ผักหอม นี่ข้าวเขาก็สุกละ เอียนไอ้ลิงออกไปจั่งใดวะบัดนี้ โอ้ย มันออกจากนี่ กล้าจับเว้ย หัวห่านเหลือซ้ำนี่ เกลือเป็ดเกลือไก่ก่อนเนี่ยนะ เจ็ดโมงย่างอ่ะนี่นี่ ต้องได้หิบข้าว มามามา ขอไข่แน่หน่วยหนึ่งได้บ่ ขอไข่แน่ เอาไข่งามๆหน่วยหนึ่ง ตัวเก่าเลยตัวใหม่นี่ อ่ะตัวนี้แหละ ขอหน่วยเดียวไปใส่ข้าวเปียก ใส่น้อยเดียว ใส่ซ้ำนี้แหละ ที่ใส่ซ้ำนี่เหลือนั้นเอาไข่บิว ใส่ซ้ำนี้มานั่นนั่นดิ เนี่ยแบบนี้นะ ซ้ำกับเสื้อโมใส่แหละ ให้มันพอมีแบบนี้ ปกติเขาจะให้กินไข่มื้อหนึ่งครึ่งหน่วยแต่นี่ อันบ่ให้กิน เพราะว่าเรายังกินบ่ได้เถอะ แม่ตักข้าวเปียกก่อนแป๊บนึงตักออกให้ลุง ต้องได้ทายใส่ถุง อันนี้ไข่ ไข่เขาเอาลงให้บิวเนี่ย แล้วก็ปรุงใหม่ ใส่ขนมแบบนี้ของบิวนะ ของลุง ตักไว้แล้วก็ตักใส่ถุง อันนี้ของบิวรัน บิวรันมีไข่ ของบิวรันกับแม่ เรียบร้อยเรียบร้อย ข้าวเจ้าแล้วก็ ลวกผัก อันนี้อาหารสวย ใส่เป็นโตโอ้ย อืมมันจะลด นี่ อาหารสวยตัวเนี้ย อันนี้อาหารเช้าเดี๋ยวถุงมาตักใส่ก่อน ไอบิวตื่นแล้วทุกคน เฮ้ยเจ๊จงก่อน เสื้ออย่างเกาะว่าไม่รู้ นี่หาวไหม นี่หาว เจ๊เจ๊หาว
แม่
ใส่เสื้อ วันนี้ใส่เสื้อกีฬา โอ้ยลืมเอาเสื้อเข้าในตัวนี้เสื้อเข้าในก่อน
แม่อันเนี้ย
อืม
แม่เอามาดู
ปรับโล
ไม่ใช่อันนี้อันเนี้ย
แล้วซื้ออย่าง
ชื่อตัวหมา
ตัวหมาซื้ออย่าง
ชื่อตัวหมาอับโล
ตัวหมาปรับโล
แม่
เรียบร้อยอ่ะจุ๊บนะจุ๊บนะจุ๊บนี่แล้วก็กอดกันขนมขนมกับนมบิวโอเคโอเคชิมบ้างฮ้อนบ่
เพียงหญิงรู้ให้
อ่ะอ่ะเอาไข่มะฮอนแล้วกินเลย
เพียงหญิงเหมือนกับเขาบ้านกันเขาบ้านกันเขาบ้านกันมีไว้
อืมอ่ะมันแห้วได้หน่อยหนึ่งพอละเมื่อหน้าจึงเอาอีกขึ้นไว้ไหมเต็มเลย
เอานี่มา
ฮะ
เอาเนี่ย
โดยอันขึ้นขึ้น
มาเอาอันนี้มา
เอาไปให้ลุงลูกบ่ได้เอาให้ลูกใดหิบขึ้น
ให้ลุงอ่ะ
อืมเอาไปให้ลุงสิง
ลุงอยู่ใส
ลุงสิงอยู่ห้องหมอหิบไว้เบิ้งแต่งให้ขึ้นกินขนมกับนมไปนำทาง
แม่หมู
โมโลอ่ะไปฮอตแล้วฮอตแล้วบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบายมาม่าเนี่ยบ๊ายบายตั้งใจเฮียนด้าไปซื้อซาลาเปาก่อนรถติดติด ซาลาเปาก้อนหนึ่ง
มาเร็วอ่ะ
ฮ้านน้ำยังบ่มาเท่าเนาะ ถ้าแวะซื้อเป๊ปซี่ อยู่หน้าห้องหมอ ได้เข้า เดี๋ยวสิขึ้นไปห้องหมอก่อน ออกมาซื้อยาให้ลุง ซื้อยาทา ตอนแน่นท้อง จากฮ้านใด ได้ของอันนี้ ตัวนี้ เยืองทองซื้อ ตอนนี้เราฮอดบ้านละ ไอ้หลิง ไอ้หลิงอยู่ห้องหมอ เพิ่นกินอั่น เพิ่นซื้อขาไก่มาแล้วเพิ่นกินอยู่พู้น กินอยู่ห้องหมอเลย เอามากินอยู่บ้านเพราะว่ามีอั่นเครื่องฝาก ได้ฝากเครื่องให้ลูกค้า ไม่ยอมมาให้แห้งนี่ แดงน้อย ไปไหม กินข้าวเปียก ข้าวเปียกข้าวมื้อเช้านี่ อืม จัดจ้านขนาด ด้วนทางหมอบ่ได้ถ่าย เพราะว่าแพทย์หมอบ่ให้ถ่าย เขาเจ้าก็มาติดตามอากงอาการอิหยังอยู่ จัดยอกจัดยาอิหยังไว้ให้ ถามอาการ ถามอาการแล้วก็ไปจัดยาให้ วางยาให้ อาการก็ค่อยๆดีขึ้น กินก็เจ็บ บ่กินก็เจ็บ พะยะไอ หมอถาม หมอถามเรามื้อเช้าเนี่ย มีอาการแนวใดแหน่ วินหัว เจ็บท้อง หายใจฟืด แต่ว่ากินข้าวกินน้ำได้ปกติ ขาไก่ เราซื้อสามขา ให้บิวขาหนึ่ง กินผู้ละขา กินข้าวแล้วก็แพ็คเครื่อง คลิปนี้โบอิ้งก็ขอตัวลาไปกันเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดอืมมานอนเฝ้ามานอนเฝ้านั่งเฝ้าอยู่นี่แหละ